คำเตือน ม่านฮวาเรื่องนี้มีภาพและเสียงหรือเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆหรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งและไม่ได้มีเจตนาจะชักจูงชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคมผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการเป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้นสถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริงจึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฉันชื่อจี้ฉี ทันทีที่ฉันได้สติกลับมา ฉันก็พบว่าตัวเองกำลังเดินตามผู้ชายคนหนึ่งอยู่ สถานการณ์ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในตอนนั้น รถของเราตกหน้าผาไปแล้วฉันก็ตายไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ในหัวของฉันคิดอะไรไม่ออกแล้ว นี่คุณครับ ตอนนั้นฉันก็เลยไปหยุดเขาเอาไว้ อย่าเพิ่งไปไหนเลยนะครับช่วยบอกผมที แล้วฉันก็ได้ยิน สวัสดีท่านผู้ฟังครับวันนี้เราจะมารายงานสภาพอากาศสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพัน ปี สองพัน เหรอ นี่ฉันเดินทางย้อนเวลากลับมาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเหรอ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันสามสิบ เวลาก่อนที่จี้ฉีจะข้ามเวลากลับไป จินซือเย่ โอเมก้า คู่มั่นของจี้ฉี ลูกบุญธรรมของหัวหน้าแก๊งเปลวไฟสีดำ จี้ฉี อัลฟา หัวหน้าแก๊งไปหยาน สองปีผ่านไป ในที่สุดวันมั่นหมายก็มาถึงแล้วสินะ จินซือเย่ คือทายาทเพียงคนเดียวของแก๊งเปลวไฟสีดำ เมื่อสองปีที่แล้ว ฉันจงใจเข้าหาเขา ก็เพื่อหวังที่จะกัดกินพลังของพวกแก๊งเปลวไฟสีดำ หลังจากวันนี้ไป เฮยหยานเขาก็คงจะทิ้งความไม่ไว้ใจทั้งหมดที่เขามีต่อฉันไปแล้ว คือว่า ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย เป็นอะไรไปนะ เกิดอะไรขึ้นกับนาย ทำไมจู่ๆถึงได้ แย่จังเลยนะ ดูเหมือนว่าฉันจะตกอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังฮีตอีกแล้ว ได้โปรดช่วยฉันทีนะ มันเป็นกลิ่นฟีโรโมนจริงๆด้วยฮะ แต่ทำไมจู่ๆมันถึงได้รุนแรงขนาดนี้กันล่ะ อีกอย่าง วันนี้ก็ยังคงห่างไกลจากช่วงเวลาที่เขาจะหลงใหลมาก มันควรจะเหลือเวลาอีกสักสิบวันสิ อ่ะแย่ มองมาที่ฉันสิ ข้างในรถยังไม่มีสารยับยั้งนะ อีกสักพักก็จะถึงโรงแรมแล้ว อดทนนิดนึงสิ อาฉี ฉันรู้สึกไม่สบายใจมากๆเลย อ๋อ ให้ตายสิ กลิ่นเริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว หากยังเป็นแบบนี้ต่อไป แม้แต่ว่าฉันก็ต้องควบคุมตัวเองไม่ได้นะ ถนนสายเก่านี้มีหมอกลงหนามากเลยฮะ โอ้โห มีสารพิษถูกป้ายอยู่บนต่อมของเขางั้นเหรอ ฉันละรังเกียจเป็นบ้าเลยนะ ในที่สุดฉันก็ทำภารกิจที่พ่อบุญธรรมมอบหมายให้สำเร็จแล้ว จินซือเย่ นี่นายวางยาพิษเอาไว้บนต่อมของนายจริงๆงั้นเหรอ อ๋อ หลังจากที่แกล้งเป็นกระต่ายขาวบริสุทธิ์มาตั้งสองปี ฉันเหนื่อยมากกับการแกล้งทำเป็นแบบนั้น จี้ฉี นี่นายตั้งหน้าตั้งตารองานมั่นของเราจริงๆงั้นเหรอความจริงนายมันต้องการหลอกลวงพ่อบุญธรรมของฉันแล้วก็ยึดสิทธิ์ครอบครองทุกอย่างภายในแก๊งเปลวไฟสีดำสินะ เพราะแบบนั้น นายถึงสมควรตายยังไงล่ะ เหล่าลูกภารกิจเสร็จหมดแล้วกลับไปหาคุณพ่อบุญธรรมได้เลย ต้องขอโทษด้วยนะนายน้อยเซียวจินคุณฟู่บอกว่าถ้าใครที่อยู่ในรถคันนี้นะ จะไม่มีใครมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ อ๋อ มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง จินเย่ นายมันก็เป็นแค่เด็กที่ถูกทอดทิ้งนั่นล่ะ อยากจะให้ฉันตายงั้นเหรอ งั้นเราก็ถูกฝังไปพร้อมกันเลยก็ได้ ข้ามเวลามาหลังจากตอนตกหน้าผาเหรอ เป็นไปได้จริงๆเหรอเนี่ย นี่เดี๋ยวก่อนสิครับฉันจะไม่บอกอะไรกับนายทั้งนั้นล่ะใส่หัวไปอย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ยปวดหัวเป็นบ้าเลยเว้ย คนคนนี้ก็คือ พี่ชาย มีอะไร ผิดปกติเกิดขึ้นกับคุณเหรอครับ จินซือเย่เป็นนายเหรอ นายยังไม่ตายเนี่ยทันทีที่ฉันหมดสติไป ฉันก็คิดว่า จะมีคนสองคน ที่ดูหน้าตาดูว่าทุกอย่างที่มันจะเหมือนกันบนโลกนี้ได้ยังไงเล่า เพราะอย่างนั้น ผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นจินซือเย่นั่นน่ะใช่ไหม เจ้าเด็กน้อยคนนี้นี่รู้จักวิธีการเลือกสถานที่ที่จะเป็นลมจริงๆเลยนะ ฉันในฐานะที่เป็นแพทย์ จะยืนดูคนเป็นลมแบบนี้ได้ยังไงเล่า จินเว่ยเบต้า ผู้อำนวยการฝ่ายฟีโรโมนโรงพยาบาลประชาชนหนิงไห่ หอ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย วันที่ยี่สิบสอง ตอนนี้เราจะรายงานพยากรณ์อากาศสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพัน นะครับ อ๋อ ไม่จริงนะ คนในกระจกก็หน้าเหมือนกันกับฉันเป๊ะเลย มีผมไฮไลท์สีขาวด้วย เจาะปาก เจาะแม้กระทั่งคิ้ว รสนิยมเหยชะมัดเลย เหมือนกับว่าฉันกำลังจะไปเล่นตลกที่ไหนยังไงอย่างนั้นนะนี่ฉันย้อนกลับมาเมื่อสามสิบปีก่อนงั้นเหรอ มาทำให้ชีวิตของฉันที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า ปี ดูเหมือนเป็นเรื่องตลกขบขันกันไปเลย มีบัตรประจำตัวอยู่ข้างในกระเป๋าด้านในของเสื้อแจ็คเก็ต เจ้าของร่างเดิมชื่อจีไห่ปิงงั้นเหรอ ระบุว่าคนคนนี้เป็นคนของตระกูลจี งั้นเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยฮะ บัตรประจำตัว จีไห่ปิง เพศชาย วันเดือนปีเกิด วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกา ปี หนึ่งเก้าเก้า ที่อยู่ ถนนเมืองหนิงไห่ กรีนฟอเรสต์ อายุ สิบเก้า ปีเองเหรอ ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยฮะ อายุน้อยกว่าฉันสิบปี โอ้ย ปวดหัวชะมัดเลยเฟ้ย ภาพในหัวเมื่อกี้นี่มันเป็นความทรงจำของร่างนี้งั้นเหรอ เหมือนว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นจริงๆนะ สามสิบปีที่แล้ว ฟู่อูเซิง เราเพิ่งจะสร้างฐานที่นั่น ในเมืองหนิงไห่สินะ เปลวไฟสีดำเพิ่งเกิดขึ้น และช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการกระจายตัวแวดวงมากขึ้น ฟู่อูเซิง พ่อบุญธรรมของจินเย่ หัวหน้าแก๊งเปลวไฟสีดำอ๋อ มีคนพันผ้าพันแผลเอาไว้ให้ฉันด้วยเหรอเนี่ย ทำไมต้องมาพันแผลที่ต่อมด้วยล่ะ ตอนนี้ในบ้านหลังนี้ก็ดูเงียบเกินไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด คนที่พาฉันกลับมาเมื่อวานนี้ เขาดูเหมือนกับจินซือเย่มากเลยนะ ถ้าฉันสามารถเดินทางผ่านกาลเวลากลับมาได้จริงๆแล้วก็ จินเย่ที่อยู่ในรถคันเดียวกันกับฉันตอนนั้น เขาไม่ได้ชอบแต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่เหรอ แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นจินเย่จริงๆ เขาจะช่วยชีวิตฉันเอาไว้ทำไมกัน เพราะว่าจินเย่น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่เกลียดฉันมากที่สุดในโลกเลยล่ะ หอ จินเว่ยเหรอ นามสกุลของเขาคือจิน และเขาก็ดูคล้ายกันมาก เป็นไปได้ไหมว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับจินเย่ในทางใดก็ทางหนึ่ง อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ นี่เขาจะทำอะไรนะ งั้นก็ฆ่าทิ้งซะ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปเลย เฮ้ย ให้ตายเถอะ เด็กคนนี้ไม่ใช่คนดีจริงๆด้วย ต้องหาทางเอาตัวรอดเอง โดยสัญชาตญาณแล้วล่ะ เอ้า เออ เป็นนายเองเหรอ ฉันจะรอดสถานการณ์แบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย ยังปวดหัวอยู่หรือเปล่า เหรอ คุณจะทำอะไรนะ ใจเย็นๆก่อนสิต่อมของนายได้รับบาดเจ็บอยู่นะ แล้วฉันก็เป็นหมอ และสามารถช่วยนายได้ด้วย ศัตรูของร่างกายนี้ โจมตีส่วนที่อันตรายที่สุดในร่างกายของอัลฟาสินะ ต้องการฆ่าเลยเหรอ ทำไมฉันถึงได้รับบาดเจ็บที่ต่อมล่ะ นายควรจะต้องถามตัวเองนะ แต่สมรรถภาพทางกายของนายค่อนข้างดีเลยไม่ใช่หรือไง เห็นได้ชัดว่านายได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้ แต่ตอนนี้นายก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว นี่ยังพอมีเวลาคิดที่จะตอบแทนบุญคุณของฉันอยู่นะ คุณเป็นคนพันผ้าพันแผลให้กับผม นั่นก็หมายความว่าคุณได้สัมผัสต่อมของผมแล้วใช่ไหม ไม่ต้องกังวลหรอกนะฉันเป็นเบต้า และฉันจะไม่ได้รับผลกระทบจากฟีโรโมนของนายแน่นอน นอกจากนี้เดิมทีแล้วฉันก็เป็นหมอแผนกฟีโรโมนด้วยล่ะ ฉันมีทักษะในการจัดการกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว นี่อาฉีฉันรู้สึกเหมือนว่าจะเป็นลมเลยนะ ตอนเห็นเลือดนะเพราะงั้นฉันจะไม่เข้าไปใกล้นาย ในอดีตทุกครั้งในตอนที่ฉันได้รับบาดเจ็บ จินซือเย่ไม่เคยที่จะเข้าใกล้ฉันเลย แต่จินเวยกลับเป็นหมออย่างนั้นเหรอ เพราะงั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรู้สึกช็อกเมื่อเห็นเลือดออก บางที จินซือเย่ อาจจะเสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในตอนนั้นแล้วก็ได้ ต้องขอโทษด้วยนะ ที่เมื่อคืนนี้ฉันเผลอไปดูบัตรประจำตัวของนายแบบที่ไม่ได้รับอนุญาตนะ นายอายุ สิบเก้า ปีใช่ไหมทำไมนายถึงกล้าไปยั่วยุกับพวกศัตรูที่ดูมีอำนาจแบบนั้นกันล่ะ โอ้ ท่าทางดูอ่อนโยนจังเลยนะ กลับกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่หลงรักในการแสดง มันไม่ใช่เรื่องของคุณ ผมจะไปจากที่นี่แล้ว ฉันเพิ่งเดินทางมาถึงจุดนี้ หากฉันทำอะไรบุ่มบามเกินไป ฉันจะสร้างปัญหาโดยไร้เหตุจำเป็น ต้องรีบออกไปก่อนดีกว่าฮะ อย่าเพิ่งไปสิ ฟีโรโมนของเด็กคนนี้กำลังตกอยู่ในสถานะที่อันตราย อาจจะระเบิดออกมาคลั่งได้ทุกเมื่อ คงจะไม่ดีนะหากเขาได้เจอกับโอเมก้าระหว่างทางที่เขาไปไหนมาไหนนะ ฉันไม่มีทางปล่อยให้อัลฟาที่อันตรายแบบนี้ เดินจากไปเพียงลำพังไม่ได้หรอกนะ ฉันจะสื่อก็คือ ดูสิว่าเธอสกปรกมากแค่ไหนนะทำไมไม่อาบน้ำก่อนออกไปล่ะ ช่างเป็นข้อแก้ตัวที่ไม่สมเหตุสมผลจริงๆเลยนะ อ๋อ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาต้องการจะทำอะไร ของพวกนี้เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะ และฉันเพิ่งจะเติมน้ำร้อนเอาไว้ให้แล้วล่ะ นายอาบน้ำผ่อนคลายได้ตามสบายเลย ถึงตอนนี้แล้ว นายก็ยังไม่ไปทำงานอีกเหรอเนี่ย อ๋อ วันนี้วันเสาร์นะ ฉันหยุดงาน หวังว่าการจัดห้องน้ำของฉันคงจะถูกใจของนายนะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนที่ดี อ๋อ กลิ่นค่อนข้างดีเลยฮะ แต่ก็ต้องระวัง ฉันจะไม่จุดเทียนหอมนั่นเด็ดขาด หลังจากที่ออกจากที่นี่ ก่อนอื่น ฉันต้องไปที่บ้านเก่าของตระกูลฉี เพื่อสำรวจสถานการณ์ก่อน จากนั้นก็ต้องรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับฟู่อูเซิง ตัวตนของเจ้าของเดิมของร่างกายนี้ ก็คือจีไห่ปิง ฉันก็ต้องรู้ข้อมูลเรื่องของเขาเหมือนกัน ส่วนจินเว่ยนั้นก็ ถ้าไม่ดีแล้ว กลิ่นนี่มันมาจากเจ้านั่นเหรอ ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมตัวของเขาร้อนแบบนี้ล่ะ เทียนหอมตัวนั้น มันจะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายไม่ใช่หรือไง คุณทำร้ายผมทำไม นายพูดอะไรของนาย ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่นายพูด จะโกหกฉันเป็นครั้งที่สองล่ะ ฉันทำก็เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวนายเองจริงๆนะ อาการบาดเจ็บที่ต่อมของนายมันสาหัสมาก ฉันปล่อยให้นายไปเพ่นพ่านคนเดียวในสภาพแบบนี้ไม่ได้หรอก นายอยากพิการหรือไง สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดในชีวิต ก็คือการถูกวางแผนต่อต้าน โดยเฉพาะใบหน้าของนาย นายจะทำอะไร อย่ามายุ่งนะ จะใจเย็นๆก่อนสิ ฉันไม่ได้สนใจพวกอัลฟาหรอกนะ ฮะ โอ้ คุณหมอจิน นี่คุณคิดว่าผมจะทำเรื่องอย่างว่ากับคุณงั้นเหรอ คุณหมอจิน คุณควรจะทิ้งแผนอะไรที่มีอยู่ในหัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยออกไปให้หมด แล้วบอกผมอย่างตรงไปตรงมา เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ต่อมของผมนะครับ ไม่อย่างนั้น การระบุว่าตัวเองเป็นเบต้า มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับฉันนะ เรื่องนี้คือฟินมากทุกคน พระเอกคือหล่อมาก ฉันล่ะชอบจริตของนางสุดๆไปเลยอะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะทุกคน เจ๊ก็เลยเอามานำเสนอ ตอนนี้ถึงตอนล่าสุดแล้วนะ เพิ่งคลอดออกมาได้สี่ตอนเอง ถ้าใครชอบเรื่องนี้ อยากให้เจ๊สานตอนต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ในการทำคลิปเรื่องนี้ต่อๆไปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ บุยบุย